สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผม enjoy jeffy นะครับผมวันนี้ผมมาที่โพสกะ Japan Street Food นะครับผมเป็นตลาดนัดใหม่ที่เปิดใหม่ของอ่างทองนะครับผมวันนี้ก็ผมจะมาลองร้านยำครับผม ก็เห็นพ่อค้าเนี่ยเขาบอกว่าฝีมือเขา จี๊ดจ๊าดมากเลยผมก็อยากจะลองซะหน่อยแล้วเพราะว่ามีมีเพื่อนๆเนี่ยบอกผมมาว่ารสชาติของแกเนี่ยเด็ดมากก็เลยต้องมาลองดูกันสักหน่อยว่าร้านนี้จะสุดยอดแค่ไหนครับผมเดี๋ยวไปดูหน้าร้านเขากันครับ ตำกุ้งสดคือร้านนี้ผมบอกเลยว่าราคาโคตรถูกและกุ้งโคตรเยอะ คือแบบกินเต็มที่เลยนะสำหรับเมนูนี้ผมบอกเลยว่า โคตรอยากกินแล้วตอนนี้ แล้วก็นี่เลยน้ำลายผมแตกหมดแล้วยำปูม้าเนี่ยตอนผมยืนอยู่หน้าร้านเขาเนี่ยคือคนซื้อเมนูเนี้ยค่อนข้างเยอะมากมาซื้อกันแบบตำปูม้าตำปูม้าเยอะมากเลย ก็ คือแบบโหผมไม่รู้จะพูดยังไงคือแบบเนื้อเนื้อนี่แบบโอ้โหแบบ โคตรเต็มอ่ะเขาใช้คำว่าโคตรเต็มแล้วก็นี่ครับตำตำไทยอ่า signature เลยตำไทยเมนูนี้คนก็ซื้อกินกันเยอะครับตำไทยคือเนี่ย สองเมนูเนี่ยตำปูม้ากับตำไทยผมเห็นมีคนซื้อกินกันเยอะมากเลยแต่ก็นี่เจ้าของร้านเขาก็จะให้เราลองตำกุ้งสดทางร้านเขาด้วยว่ากุ้งเขาจะขนาดไหนนะ อร่อยครับ รสชาติจี๊ดมาก แต่ไม่เผ็ดจนเกินไปนะ คือกำลังดี แล้วก็ปลากรอบเนี่ยผมบอกเลย โคตรกรอบ ได้ feel มากเลยปลากรอบ ยอด ตำไทยผ่านครับ กินแล้วดีกินแล้วดี แซ่บมาก ขึ้นเลย เผ็ดเปรี้ยวมาพร้อมกันเลย ผมไม่อยากจะว่างูนี้นะ ผมบอกเลยตำปูมาร้านเนี้ยโคตรสุด คือเนื้อเนี่ย อือหือพ่อคุณเอ้ย เนื้อนี่คือแบบ อือหือ อือหือ โคตรเต็มคำ สุดจริงครับตำปูมาร้านนี้ผมบอกเลย อือหือ เนื้อเนื้อปูทั้งนั้น อือหือ โอ้ยโอ้ยสุดยอด กุ้งสด สดจริงหรือเปล่า เนื้อเด้งอีกแล้วกุ้ง
สี่แยกไฟแดงโพสะนะครับผมอ่าร้านเปิดทุกวันอยู่ครับช่วงนี้นะครับอ่าก็จะมีวันหยุดเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับผมอ่าตอนนี้นะครับร้านยังเปิดใหม่อยู่อยากให้ลูกค้าอ่าเข้ามาทานกันเยอะๆนะครับผมอ่าชื่อร้านตำแซ่บนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สอง สอง ห้า แปด ศูนย์นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับตอนนี้ก็จะมีโปรโมชั่นนะครับผมอ่าให้ลูกค้าถ่ายรูปอ่า ลงเพจหน้าร้านนะครับถ่ายรูปหน้าร้านแล้วก็เช็คอินนะครับผมเช็คอินสถานที่แล้วก็แท็กเพื่อนหนึ่งคนนะครับรับส้มตำฟรีหนึ่งครกนะครับผมอ่าจะเป็นตำปูปลาร้าว่าเป็นตำปูไทยหรือว่าลูกค้าชอบแบบไหนก็สั่งได้ครับผมขอบคุณครับ
โคตรเด็ดแล้วผมบอกเลยว่าโคตรคุ้ม ซื้อหนึ่งอย่างโพสต์ลงเฟซได้ถุงหนึ่งไม่มีที่ไหนอีกแล้ว ผมแนะนำร้านนี้เลย ซึ่งรสชาติเนี่ยผ่านแล้วก็คือจี๊ดจ๊าดเด็ดทุกจานเลย ก็เดี๋ยวผมจะขอตัวกินต่อนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผมก็ผมจะพาไปกินที่ไหนกันต่อเนี่ยก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยครับถ้าเกิดอยากให้ผมไปที่ร้านไหนนะครับผมแล้วเจอกันครับเจอกันในคลิปต่อไปครับผม เต็มเต็มตัวโอ้โห สุดจริงสุดจริง
ห้ามพลาดครับที่นี่
อืม กุ้งสดนี่ก็คือโคตรเยอะคือแบบเยอะมากให้ให้มาเต็มเลย
เฮ้ยจานเป็นไร
ปูมาดิ